สมมติเรามีกระเทียมแบบนี้นะครับแล้วเราอยากจะแปะราคาสินค้าให้กับสินค้านี้ตามน้ำหนักของมันเลยอ่ะซึ่งเราก็มีเครื่องชั่งส่งน้ำหนักแบบนี้แต่มันปริ้นสติกเกอร์มาไม่ได้อ่ะเราจะทำยังไงนะครับตอนนี้โปรแกรม DowdenPOS ของเรานะครับสามารถส่งน้ำหนักมาที่โปรแกรมก่อนแล้วก็เอาน้ำหนักเนี่ยมาปริ้นที่เครื่องปริ้นสติกเกอร์ของเราได้แล้วนะครับทำให้เราไม่ต้องมีเครื่องปริ้นสติกเกอร์แบบใหญ่ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถปริ้นสติกเกอร์ได้แต่มันจะมีข้อเสียคือมันจะไม่ลอกสติกเกอร์ให้นะครับเราต้องมาลอกเองแค่นั้นแหละความแตกต่างมันแล้วก็ดวงน้อยกว่านิดนึงโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าทำงานยังไงครับเรากระเทียมวางไปในนี้ก่อนเลยครับโอเค 0.2 โอเคเราไปหน้าพิมพ์บาร์โค้ดกันก่อนเลยเพราะว่าเรามีสินค้ากระเทียมรอไว้อยู่แล้วนะครับเราไปหน้าพิมพ์บาร์โค้ดแบบนี้ครับผมแล้วเราก็มาตรงนี้ครับโหมดที่3นี่ครับก็คือโหมดบาร์โค้ดสเกลเครื่องชั่งปริ้นสติกเกอร์นี่ครับแต่เราจะใช้เครื่องนี้ปริ้นแทนนะครับโอเคเราก็กดไปเลยครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จิ้มไปตรงนี้เพื่อที่เราจะกรอกเลขบาร์โค้ดหรือว่าชื่อสินค้าที่เราจะค้นหาจากตรงนี้ครับซึ่งถ้าเราจำได้เราก็กรอกเลขนี้เลยก็ได้ครับซึ่งถ้าเราไม่มีเครื่องชั่งเนี้ยเราก็สามารถดูตัวเลขอย่างเงี้ย 0.25 เนี่ยแล้วก็เอามากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็ใส่จำนวนดวงต่อได้เลยแล้วก็กดตรงนี้ครับคือเครื่องชั่งนะครับเรากดเปิดปั๊บมันก็จะใส่ 0.2 ให้เราเองครับผมแค่นี้เราก็มากดตรงนี้เพื่อที่จะเลือกดวงครับแล้ว1ดวงก็กด enter ไปแค่นี้นะครับมันก็จะเป็นกระเทียมในรหัสนี้นะครับแล้วก็หนัก 0.2 แล้วก็ราคา 10 บาทนั่นเองครับผมที่มันจะปริ้นสติกเกอร์ออกมาให้เราได้ครับแล้วก็กดพิมพ์บาร์โค้ดทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็ได้สติกเกอร์มานะครับเรามาดูใกล้ๆมันก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้ครับมันก็คือกระเทียมนะครับมันก็จะเป็นเลขบาร์โค้ดอย่างนี้เลยนะครับยาวๆมาอย่างนี้เลยเพื่อที่จะเลยรองรับสินค้าที่เป็นน้ำหนักนะครับแล้วก็ 50 บาทต่อกิโลหนัก 0.20 กิโลกรัมแล้วก็เป็นราคา 10 บาทนั่นเองครับผมแล้วก็สติกเกอร์นี้แปะกระเทียมไว้รอขายเลยครับเราควรจะใส่ถุงนะทำอย่างนี้ได้กับทุกอย่างเลยครับไม่จำเป็นต้องกระเทียมนะครับเป็นพวกหมูอะไรก็ได้ที่เราแพ็คไว้แล้วก็อยากจะใช้น้ำหนักของมันจริงๆครับแล้วก็เป็นแปะรอไว้ลูกค้าหยิบมาก็สแกนได้เลยครับเดี๋ยวเราไปลองไปสแกนดูบ้างนะครับผมกลับมาที่หน้าขายครับแล้วก็ใช้นี่ครับสติกเกอร์ตัวนี้ครับแล้วก็สแกนไปเลยอย่างนี้ ปั๊บแบบนี้มันก็จะเป็นกระเทียมมาแล้วครับน้ำหนัก 0.2 ทำให้เป็นราคา 10 บาทเหมือนกันในสติกเกอร์เลยนี่ครับผมสามารถใช้งานได้กับทุกอย่างที่เป็นของสดเลยนี่ครับและยังมี trick อีกเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการปริ้นสติกเกอร์นะครับคือมันสามารถพิมพ์อัตโนมัติได้ครับเรากลับไปที่หน้าพิมพ์บาร์โค้ดนะครับเลือกบาร์โค้ดเลือกโหมดที่3นะครับเป็นโหมดปริ้นสติกเกอร์แบบบาร์โค้ดแล้วเราก็กรอกเลขบาร์โค้ดที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็กดเปิดแบบโหมดเครื่องชั่งนะครับแล้วเราก็กดพิมพ์อัตโนมัติตรงนี้ครับมันก็จะปริ้นออกมาให้เรา1ดวงเลยนะครับมันจะนับถอยหลัง 0.5 วิเราก็กดเปิดพิมพ์อัตโนมัติตรงนี้เลยนะครับเป็นสวิตช์อย่างนี้ปั๊บมันก็จะนับ 0.5 วิปุ๊บมันก็จะปริ้นสติกเกอร์ออกมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีหอมอันต่อไปนะครับเราก็ใส่เลขบาร์โค้ดเหมือนเดิมใช่ไหมครับแล้วเราก็กด enter แล้วเราก็ชั่งเลยครับโอเคชั่งเมาส์ไปด้วยจะได้หนักมากกว่าเดิม มันก็จะปริ้นสติกเกอร์ออกมาให้อัตโนมัติแบบนี้เลยครับผมแค่นี้เราก็สามารถปริ้นสติกเกอร์ออกมาได้แบบทีละดวงอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็ชั่งวางชั่งวางชั่งวางแบบนี้มันก็พิมพ์ออกมาทีละดวงทีละดวงทีละดวงแล้วก็เอาแปะสินค้าทีละอันทีละอันทีละอันแบบนี้ได้เลยนะครับก็ถ้าใครสนใจโปรแกรม pos นี้พร้อมกับเครื่องชั่งเครื่องปริ้นสติกเกอร์ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อแบบนี้ก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ LINE @dowdenpos ครับผม